มันเล็กเลย โอ้โห
จิ๋วเลย
เอาดีๆ
กี่คนเนี่ย
70คนพี่77คน
อืม
มันก็ข้ามขั้นตอนดีนะ โอเคนะ ไปลงไหนดีเนี่ย
ลัมเบอร์ดิ
Battle Royale.
ลัมเบอร์พี่ คนเยอะนะ Mini Royale นะฮะ น่าจะเป็นเกมไวๆดีนะฮะไม่ลองไม่รู้นะฮะ
ไม่ลองไม่รู้ครับ บวกเลย
แต่ก็น่าจะสนุกอยู่นะ Mini Royale เพราะว่ามันเล็กดีอะ
Be advised, there's an enemy team hunting for you.
ของได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีปืนเลยเว้ย
มันมีอีกนะ
มา
เอานี่มาดีกว่า
อุ้ยมาเละมา
อุ้ยทำไมไปอยู่ตรงนั้นกันนะ
วิ่งไปแล้ว บาดพาม
You're losing ground.
ที่โอ้โห ที่ซื้อของไม่มีเลยว่ะตรงเนี้ย
Friendly drop back on the way.
เฮ้ย โหลดเอามาพอดี
นี่ไง
Teammates redeploying to the AO.
HDR เราดีกว่านะฮะ
ใช่
กับ RAM
We are inside the circle. Get ready for incoming.
สเลตอนนี้เหลืออยู่ขีดเดียวนะครับ อยู่แถวนี้แหละ ใกล้ละ ใกล้มาถึงเราแล้วละ ยังไม่3ขีดนะฮะ ครับ พี่ขอให้ได้ที่1ขอบคุณครับผม น้องก๊อตจัดไปนะครับ ให้กำลังใจผมตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่ไหนอะพี่
There is a vehicle here.
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้
Never mind. Disregard.
หลังกำแพงนี้ มาร์กไม่ได้
Enemy movement!
แถวเนี้ย
Cancel my last.
แถวบ้านนี้ละ
Contact!
You're safe. You lost the enemy trackers.
ดาวหนึ่ง
I'm hit!
เอ้ย
ตัวแตกมาหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จุ๊บเอง
โอเคพี่ ผมไปยืนหลังสเลพอดี หาเกาะก่อนนะพี่
Better.
อุ้ย พี่กัสจุกจ่าผมกำลังจะวัดกับมัน
อย่าไปวัดกับมันสเล
กัดอยู่ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ขอบคุณครับผม สแตมสำหรับดาว 35 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ
รถหลังพี่กัส
ให้ได้ที่หนึ่งนะครับพี่
โอ้ยหวังว่านะครับ ขอบคุณครับ
พี่กัดนอนไปแล้วครับ
เฮ้ยพี่กัส
Enemy movement!
ตรง
สองตัว
นี้มีมา
นู่นนู่นนู่นเออ
ดาวหนึ่ง
ไปครับไปครับ
โอเค เกาะมันแตก
เดี๋ยวพี่ไปชิดบ้านมันเอง
ข้างหลังมีนะข้างหลังเรามีนะ
Final deployment is fueling up. Make it quick. You've got gas.
ตามหลังมา
ดาวหนึ่งครับข้างบน
เรียบร้อยมีด้อีเด
โอ ย สวยสวยสวยพี่ ช่วยสเลก่อนครับช่วยสเลก่อน
ช่วย
ผมหาใส่เกาะก่อน
Enemy UAV overhead.
เขากำลังกระโดดหน้าต่างเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่สอยพอดีใช่ไหม
โดนมีด เออเอามีดไปเคลี้ยงใส่มัน
อ่ากระเด็นออกมาเลยนะ
Enemy UAV. Enemy UAV overhead.
เออสูตรไอ้นี่ใช้ได้ใช้ได้
โอเคครับ
Wait, disregard.
ไอ้อะไรนะพลนะพลต้องให้เครดิตพล
พลพลพล ครับ
ใช้ได้อยู่
หวังว่าจะได้
นัตตี้ของ
อะไรนะ
มีเยอะอยู่นะ
เราต้องหามุมอยู่นะครับ ไส้แตกออกมาเป็นของใช่ครับผม
Enemy UAV overhead.
Target spotted.
To go. Kill them all.
ดาวใช่ไหมนะตัวนั้นนะ
There, I got movement.
Contact!
คนใช่ไหมนะ่ะ มันต้องวิ่งเข้ามาทางนี้สิ
Contact.
พี่เล่นโหมด Warzone หรือเปล่าครับ อันนี้ Warzone ครับผม แต่ว่าเป็น mini Royale ครับ
ยิงเลยยิงเลย
ดาวหนึ่งครับ คิว confirm หนึ่ง รถมันกำลังเข้ามา
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โดนเกาะโดนเกาะ
เอไซ
โอเค ผมว่าเราไต่ขอบแล้ว หลังจากเนี้ยต้องไต่ขอบ
ไอ้ รถมันไปไหนแล้ววะ
โอ้ยตรงนี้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 ตรง นี้
Location marked. Let's move.
ตรงนี้มีพี่
ทำไม่ได้
จะตายเลี้ยวจะตายเลี้ยว
สาเลไปช่วย นอตตี้ก่อนนะ
แล้วกดเอฟไม่ทัน โอ้โห
มันเล็งนิ่งมากอะ
Wait, disregard.
ข้างบน
พอสเลเล็งอะส เลแช่ไง
There, I got movement.
มันก็เลยยิงสวนมาได้ข้างบนปะวะ
อ๋อ
เนี่ย
เหลืออีก4ทีมนะครับกับอีก7ผู้เล่นนะฮะ
พม่า
Copy. On my way.
มา
สเลวง
Less than 5 targets remain.
พี่ตาเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาทางนี้พี่ข้างๆซ้ายเราเนี่ยี
มาด มาดี สตอนนี้ระวังนะ
สองตัวสองตัว
ตัว
สเลซ้อนหลังไปเลยครับ
Throwing grenade!
เออโดน สองตัวนะพี่ตาสองตัวนะพี่
นี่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 อ้าวเลสไปไหนอะ
นี่อยู่ข้างหลังพี่นั่นแหละรอมันโดดออกนอกนะ
นี่นี่นี่ นี่เรา
ดาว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 
ดาวหนึ่ง
เออมา
I'm taking fire!
ไป ไป
เรียบร้อย
เออนั่นแหละสวยงาม วงมานะครับวงมานะรีบเก็บของแล้วรีบไปก่อน เก็บไอ้นี่ด้วยมันน่าจะมี UAV ด้วยต้องลงต้องลงต้องลงพี่ต้องลง ออกซ้ายเลยครับ
Better.
กองเกาะเก็บเลยครับสเละ
นี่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  ตอนเล่มาเก็บของก่อนเลย
ตอนนี้เหลืออีก3ผู้เล่นนะเหลือเรากับมันนะเรากับมัน
พี่บล็อกให้
เดินเข้าไปเลย
เอามามาตอนเล่ตามมา
สวยตายแล้วชนะแล้ว
เออสวยยิง
ชนะแล้ว
มานี่ต้องโดนมีดมันโดนมีดซะดีๆ เรียบร
ชนะแล้้ว
อย <laughs>
<laughs>
เออ
เออต้องอย่างนี้
เออมันต้องอย่างนี
ต้องอย่างนี้กลับมาเล่นวงเล็กดีกว่า
้ โล่โล่ต้องอย่างนี้
<laughs> สวยงามครับผม สวยงามนะฮะคูเกอร์ก็มาเกิดตอนสุดท้ายพอดีเลยนะฮะ
ครับผม เออแล้วทำไมฉันไม่ถือปืนนะครับ นี่ดู
นี่สเลนะครับ
ค่าซะพวกเจ้า นี
นี่ The Ghost นะฮะอีกสักตาไหมฮะอีกสักตาไหมฮะ
่ มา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 
แล้วผมไปจับปืนใครขึ้นมาวะน่ะ